ศิลปินมักม่วน นำเสนอ วัดป่าปากโดม สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุภูทุกคนครับ เมื่อนี้ศิลปินมักม่วนสิพาไปชมวัดป่าปากโดมนะครับเนาะ เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งล่ะครับ ผู้คนกำลังไหลไปบ่ได้ขาดสายล่ะครับ โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ แทบสิบ่มีหมองจอดรถเลยล่ะ ไฮไลท์ของวัดก็คือพญานาค เนาะครับเนาะ ผู้คนก็ไปกราบไหว้ <laughs> ขอโชคขอลาภก็มีเนาะครับเนาะ <laughs> มื้อนี้ศิลปินมักม่วนเข้าไปพิสูจน์เนาะครับเนาะ มาเห็นแล้วก็โอ้สวยงามอีหลีครับ คุณแม่ศิลปินมาฮอด <laughs> มาอย่างน้อยเนาะ <laughs> มาถ่ายแบบบ่ <laughs> อ่าทำบุญนี่ยังล่ะคุณแม่ <laughs> เออ อ่า <laughs> จุด งามๆเหมาะๆเนาะครับเนาะ <laughs> เออ <laughs> อย่างไร <laughs> เรื่องหงายต่ำ <laughs> ครับในวัดนี่เนาะครับ กบ มีกบเนาะครับเนาะ กบนี่สิบ่กลัวคนนี่ครับ จับต้องได้สบาย <laughs> บ่มีกระโดดหนีอันนี้ก็คือถ้ำเนาะครับเนาะ เนี่ยคุณแม่เขาไปพิสูจน์แล้วครับถ้ำกับมืดมืดนะครับเนาะ <laughs> ถ้ำนี่ก็คือ สิเป็นหูเป็นปล่องขึ้นมาเนาะครับเนาะ เป็นทางพญานาคเพิ่นขึ้นมาจากแม่น้ำล่ะครับแม่น้ำโดม <laughs> คุณแม่ <laughs> คุณแม่ญาติ <laughs> มีอย่างที่ไหนครับโอ้โหน้ำ <laughs> นี่แหละครับข้างนอก ปลาโอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ เยอะแยะเพราะสถานที่นี่เขาห้ามจับสัตว์น้ำเลยครับ อ่า เขตหวงห้ามของวัดเนาะครับเนาะ ปลามันก็หูเนาะมองได้ปลอดภัย <laughs> มองได้มีอาหารอุดมสมบูรณ์นะครับเนาะ นี่ก็คือ ปากโดม นะครับเนาะ สิเป็นสามแพร่ง ครับเบิ่งปลาไปเรื่อยๆเลยครับ หลายอีหลีครับ <laughs> ขึ้นมาแล้วไอ้ถ่ายรูปตอนเนาะ <laughs> เอาสุดๆเลยคุณแม่ <laughs> นี่แหละครับพญานาคตัวยาวเอา <laughs> ถ่ายรูปแรกก็โอ้ยตามภาษาคนขี้ดื้อเนาะครับ <laughs> เห็นเครื่องดนตรีว่าไง <laughs> นำเลย <laughs> ทำบุญย่างล่ะคุณแม่ <laughs> พอดีเลยครับเออนี่แหละครับ ไปไสมาไสล่ะครับไปวัดไปว่าก็ต้องทำบุญ <laughs> ตามนิสัยเราล่ะครับ <laughs> ครับ <laughs> สวยงามอีหลีล่ะครับ ผู้ใดบ่ทันได้มากอะลองมาเบิ่งเด้อ <laughs> บ่ผิดหวังหรอก สวยงามอีหลี โดยเฉพาะพญานาคนี่โอ้นาคเกงขามนะครับเนาะ นี่เป็นตัวผู้กับตัวเมียแล้วเพิ่นมาคู่กันเนาะครับ <laughs> คือคุณแม่ศิลปินมักม่วนนี่แหละ <laughs> ไอ้ใส่กับไปคู่กัน <laughs> เอาไหนคุณแม่เออเอาถ่ายรูปเอาโอเคโอเค <laughs> โอ้ สร้างสามเสียนเด้คุณแม่ ครับคุณแม่ไปไสอีกเนาะบ้านนี้ <laughs> คุณแพทย์คุณหมอเพิ่นแฮงบอกว่าอย่าจะเข้า อย่าเข้าใกล้พื้นที่ที่เสี่ยงขณะนี้คุณแม่กำลังเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยงนะครับเด้อ โอ้ <laughs> บ่ย้านอีหลีตัวนี้หมอห้ามบ่ฟังเลยเด้ <laughs> คุณแม่เอามา <laughs> พื้น พื้นที่เสี่ยงนี่เข้าไปเสี่ยงทำไม <laughs> ครับออกมาก็โอ้ยเห็นงามโอ้โห เห็นแม่น้ำงามหลายว่าสิ <laughs> เข้ามาชมอีกว่าแม่ตัวนี้มาจบตัวนี้คุณแม่ครับมื้อนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ